สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรภาจิรเทียนพฤกษ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหลิน ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนัก สี่สิบห้า ค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นพริตตี้ mc ค่ะ รวมไปถึงพิธีกรรายการต่างๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นรายการ Extreme Girl นะคะจาก พี ไอ Channel อารัว เอช ดี Game นะคะจากเคเบิลจานส้มค่ะ รวมถึงไทยสเตชันนั่นเองค่ะ ในส่วนของ Music Mix ใหม่ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะในส่วนของโครงการบ้านต่างๆ ก็จะมีของ เอ่อ A Space ค่ะ รวมถึงนะคะมีในส่วนของ Attitude แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของ The Town แล้วก็มีในส่วนของแสนสิริพฤกษานะคะที่เคยร่วมงานด้วย ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะทำในงานบ้านและคอนโด หรือว่าจะไปประจำที่โครงการ แล้วก็ยังมีนะคะในส่วนของการประกวดกับโครงการบ้านและสวนด้วย เข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้ายค่ะคร่าวๆค่ะสวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โครงการ Habitia Line ค่ะ ไปกับแสนสิรินั่นเอง ที่วันนี้นะคะกับการแนะนำตัวเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการณบริเวณพุทธมณฑลสายสองใครที่บอกว่ามาถึงโครงการแล้วนะคะเรามีในส่วนของการบริการอย่างเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะคะ เรียนเชิญด้านในได้เลย รวมถึงนะคะที่อยากจะชมในส่วนของบ้านตัวอย่างค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่นะคะคอยพาทุกท่านไปชมโครงการของเราด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ แนะนำกันก่อนสำหรับ Habitia Habitia เป็นในส่วนของชื่อโครงการนั่นเองค่ะสำหรับลายนะคะด้วยการออกแบบดีไซน์ การผสมผสานค่ะลายเส้นกราฟิก สไตล์กล้วยไม้นั่นเอง ที่จะเห็นได้นะคะจากบริเวณทางเข้าตั้งแต่เข้ามาเลย หลายๆท่านคงจะเห็นถึงความสวยงาม แล้วก็การดีไซน์ออกแบบอย่างลงตัวแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะใครที่อยากจะชมในส่วนของบ้านตัวอย่างต่างๆแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะไปกับเจ้าหน้าที่ของเราด้านในได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะสำหรับท่านไหนที่เพิ่งมาถึงนะคะ ตอนนี้กำลังหิวน้ำนะคะก็สามารถค่ะแวะรับประทานอาหารเครื่องดื่มอาหารว่างของเราได้ แล้วก็เชิญชมในส่วนของโครงการบ้านตัวอย่างไปกับฮาบิเทียไลน์ค่ะขอบคุณค่ะคร่าวๆนะเพราะหนูยังอ่านไม่จบ